มากันที่คุณซีศิวัฒน์ดีกว่านะคะ มีคนเมาส์ว่าคุณซีเนี่ยทุ่มเงินซื้อกระเป๋าเจ็ดหลักให้พี่เก๋ผู้จัดการส่วนตัว
คือ เจ็ดหลัก
จะบอกว่าหญิงรู้ด้วยซื้ออะไรใบไหนแบรนด์อะไร
งั้นคุณพูดไปเลยเพราะว่าเขาคงไม่บอกมั้งว่าแบรนด์อะไรใบไหนมันราคาเท่าไหร่กี่หลัก
ใช่ ราคาแค่ห้าหลัก อ๋อหมื่นหลักหมื่นแต่ว่าเป็นหลักหมื่นแบบว่าก็เกินห้าหมื่นอ่ะโอ้
อ๋อ แต่เจ็ดหลักก็น่าตกใจไปแล้ว
ใช่ แต่ว่าที่หกหลักเนี่ยนะคือของขวัญที่เอมี่ซื้อให้ซีค่ะ
อ๋ออ่ะเดี๋ยวไปดูฮะ
ผู้จัดการส่วนตัวถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่เป็นเหมือนญาติหรือเพื่อนสนิทของดารานักแสดง ก็จะมีบ้างที่ตัวดาราจะซื้อของขวัญชิ้นเล็กๆน้อยๆเพื่อตอบแทนในการดูแลบ้างก็ไม่แปลก เช่นเดียวกันกับซีศิวัฒน์ที่ล่าสุดมีข่าวนะคะว่าเจ้าตัวทุ่มงบกว่าเจ็ดหลักซื้อกระเป๋าใบสวยให้กับพี่เก๋ผู้จัดการส่วนตัว ซึ่งซีเองก็ยอมรับว่าซื้อให้จริง แต่เรื่องราคาไม่ถึงหลักล้านแน่นอน
เฮ้ยบ้าเอามาจากไหนเขาบอกว่าผมซื้อกระเป๋าให้คุณพี่เกือบล้าน ไม่มีทางอ่ะไม่ขนาดนั้นแน่นอนไม่ใช่สำหรับพี่เก๋เนี่ยคือเขาไม่ใช่แค่ผู้จัดการคือเขาเหมือนพี่สาวของเรา เป็นคนในครอบครัวของผมเพราะฉะนั้น การซื้อของให้กันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วมันไม่ได้แพงขนาดนั้นหรอกครับ
ทำไมถึงเลือกให้พี่เก๋เป็นกระเป๋าอะครับคือแบบว่าหรือว่าเขาอยากได้อะไร
ก็ผู้หญิงผู้หญิงทุกคนก็ต้องคงอยากได้ไม่เสื้อผ้าก็คงจะต้องต้องเป็นกระเป๋าอะเนาะ
อืม
ก็ คือก็อยากหาผู้ชายให้แต่มีสามีแล้วนะฮะ ก็เลยก็เลยซื้อกระเป๋าให้เขาเราเดินทางมาด้วยกันตลอด
อืม
ไม่มีเขาก็ไม่มีผมไม่มีผมก็ไม่มีเขาเพราะฉะนั้นมันก็
อืม
ไม่ได้เราไม่ได้คิดหรอกครับว่ามันจะต้องเป็นสิ่งของอะไรสิ่งที่สำคัญคืออยากให้เขารู้ว่าเราเรารักเขามากกว่าแค่เป็นผู้จัดการแค่นั้น
โอ้โหเอามาตอนนี้มากันถึงเรื่องของความหวานที่คุณบอกเมื่อกี้นะครับของขวัญที่ เอมี่มอบให้กับคุณซีคือเรื่องเป็นอย่างนี้นะครับคือเอมี่เนี่ยหอบเค้กไปเซอร์ไพรส์วันเกิดนะครับให้ซีถึงหน้าละครเวทีของเรื่องขอให้เหมือนเดิมสุนทราภรณ์ The Musical นะครับเจ้าตัวบอกดีใจมากซีบอกงั้นนะครับแล้วดีใจทวีคูณเมื่อได้รับของขวัญวันเกิดสุดพิเศษเป็นนาฬิกาที่ตัวเองเนี่ยเล็งมานานแล้วครับ
นาฬิกาครับเขาซื้อนาฬิกาให้อยากได้มากเลย ครับเขา เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์เขาเขาดูว่าผมอยากได้อยู่แล้ว เพราะว่าผมหาคือเวลาไปทุกทีหมดทุกทีเลยอะไรเงี้ยครับแล้วผมก็กล่าวว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยสั่งทีเดียว แต่ว่าก็เขาก็มาเซอร์ไพรส์ครับก็ก็โอเค happy ไม่ใช่ limited ครับ แต่ว่าเออคือคนเขามักจะสะสมกัน
ไปเซอร์ไพรส์ที่ละครเวทีด้วย
อ่าใช่ครับใช่คือเขาก็ไปดูเขาก็ไปดูเอ่อไม่ใช่คุณเอมี่คนเดียวหรอกครับก็จะมีทั้งทีมงานแล้วก็บริษัท เจ เอส แอล ด้วยแล้วก็มูลนิธิสุนทราภรณ์แล้วก็รวมทั้งนักแสดงที่ละครเวทีด้วยกันด้วย วันที่เอาเค้กไปให้คือจริง ๆ แล้วนั้นวันนั้นมันไม่ใช่วันเกิดผม
อ๋อ
ใช่แต่ว่าเขาเขาเซอร์ไพรส์ก่อน ก็จะได้เพราะว่าเป็นวันที่เราเจอกันอยู่แล้วฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่เราก็ไม่ได้คิดไว้ก่อนอะไรเงี้ยมันก็น่ารักดี
มีการคำอวยพรอะไรเขียนความรู้สึกที่คบกันมาอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่จริง ๆ เราทำอย่างนี้ทุกปีครับต้องทำอย่างนี้ทุกปีเราทำอย่างนี้ทุกปี
เออ
แต่ว่าก็อย่างที่บอกครับเวลาเราไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องมีทุกปีหรือเปล่า เขาเป็นคนเก่งมากในการเขียนอะไรเงี้ยเขาเขียนอะไรเก่งอยู่แล้วครับ
เออ อืม
เป็นอย่างนั้นครับ
น้ำตาไหลอะไรอย่างงี้
ไม่ขนาดนั้นโอ้โหไม่ขนาดนั้นหรอก ผมเขียนไม่เก่งครับ ผมเป็นคนที่เขียนไม่ค่อยเก่ง แต่ผมพูดเก่ง เอาจริง ๆ นะไม่ได้เวอร์เลยก็ ก็บอกรักกันทุกวัน
อืม
อืมซึ่งเอมี่ก็คือเหมือนกับเอมี่กับคุณซีเนี่ยนะเขาก็อุ๊ยฉันก็ต้องเรียกคุณซีตามเอมี่เอมี่เขาเรียกสามีเขาเรียกเขาเรียกคุณซีทุกคำเลยนะ
เออ คือเวลาเขาพูดกับคน่อื่นพูดถึงสามีเขาเรียกคุณเหรอ
ใช ถูกเรียกคุณซีตลอด
ซึ่งดีไหมคุณว่า
ก็ก็ดีนะก็ดูน่ารักดีแต่บางทีแบบอืมเรียกคุณซีเออก็คือหุ้นกันแล้วก็คือไม่ใช่หุ้นหรอกก็คือกระเป๋าเดียวกันนั่นแหละซื้อให้พี่เก๋เพราะว่าปีใหม่ก็ไม่ได้ให้วันเกิดก็ไม่ได้ให้ก็เลยรวบรวมไป
อ่าแล้วไงต่อแล้วคุณจะคุณจะเออ เออ อืม อ๋อโอเค
อือหือรวมถึงนาฬิกาแบบว่าไฮโซ
เหรอเป็นยังไงโรเล็กซ์เหรอ
โรเล็ก อืมใช่
เรือนหลักแสนใช่ไหม
หลักแสน
มากสองแสนนะสองแสนกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนะสองสามแสนอะไรประมาณเนี้ยอืม
อืมสุดยอด
ฉันนี่เรื่องชาวบ้านนี่ขอเผือกตลอดห้า
อืม